สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี
เรื่องงานช่วงนี้อาจจะมีปัญหาอุปสรรคให้ต้องแก้ไข แต่คุณก็สามารถจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้ ด้วยความมีสติ อดทน ให้พยายามประคับประคองผ่านช่วงนี้ไปให้ได้นะคะ แล้วสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่นาน ถึงแม้เรื่องงานของคุณอาจจะรู้สึกอึดอัด มีความทุกข์อยู่บ้าง แต่คุณก็สามารถที่จะปรับตัว แล้วก็ทำงานนี้ไปได้ ถามว่าควรจะเปลี่ยนงานย้ายงานดีไหม แนะนำว่าให้อดทนอยู่ที่เดิมไปก่อนจะดีกว่าค่ะ การเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ มีปัญหาติดขัด การเงินไม่ค่อยคล่องตัวเลยค่ะ ระวังในเรื่องของการเงินที่มันได้มาไม่ค่อยชัดเจนนะคะ เช่นอะไรที่มันไม่ถูกกฎหมาย การเสียค่าปรับต่างๆ หรือการขายฝากอะไรก็แล้วแต่ แม้กระทั่งใครที่จะมาหยิบยืมเงิน หรือถ้ามีคนมาขอให้ช่วยเซ็นค้ำประกัน ให้คุณรีบถอยห่างเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณจะติดร่างแหไปด้วย ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ไม่ดีเลยค่ะ จะมีเรื่องให้ทะเลาะกัน มีเรื่องให้งอนกัน บางทีไม่ได้ขึ้นเสียงนะคะ แต่มันจะเป็นลักษณะสงครามเงียบ สงครามเย็น สถานการณ์จะรู้สึกอึดอัดมาก ปัญหาอาจจะเกี่ยวกับที่ตัวเรามีทิฐิ ความอยากเอาชนะกันก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ในเมื่อเราปรับที่คนอื่นไม่ได้ เราก็ต้องหันมาปรับที่ตัวเราเองก่อนนะคะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้พูดคุยกับใครไม่ค่อยคลิกกันเลยค่ะ หรือส่วนใครที่คุยกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว จะรู้สึกว่าคุยกันน้อยลง รู้สึกเขาแปลกไป จู่ๆก็หายไป ซึ่งถ้าใครเป็นแบบนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ต้องไปง้อนะคะ ให้ move on ต่อไปเลยค่ะ อย่าได้แคร์ค่ะ สุขภาพ ระวังเรื่องการปวดหัวที่มีสาเหตุหลักมาจากความเครียดนะคะ ต้องดูแลให้ดี เพราะถ้าปล่อยให้เครียดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะเป็นไมเกรนได้นะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นไมเกรนอยู่แล้ว ก็ต้องทานยาต่อเนื่องนะคะ จัดการอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้ดี ทำจิตใจผ่อนคลาย และใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่เรามีความสุขค่ะ
โชคลาภ มีดวงโชคลาภนะคะ ให้ซื้อลอตเตอรี่ เลขนำโชคของคุณคือเลข 2 และเลข 6 ค่ะ